ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกๆคนเด้อครับผมเนาะ กลับมาพบกับบ่าวหลองคือเก่านะครับ กับแนวทางหวยฮานอยนะครับเนาะ สูตร 2 เม็ดมัดรวม3นอยนะครับ งวดประจำวันที่ 11 นะครับ เดือน 8 2564 นะครับผม ครับ ก็ก่อนสิเข้าไปรับชมเนาะ บ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผม ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางเนาะ นำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเนาะ ครับผมก็ ไอ้ผลฮานอยเมื่อวานนี้นะครับ บ่าวหลองก็ให้เด่น 2 เด่น 3 นะครับพี่น้อง ก็เข้าแค่เด่น 2 เนาะ บ่าวหลองจับคู่บ่ถูกนะครับ ก็ฮานอยเพิ่นออก 26 นะครับเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอย น่าจะฮานอย VIP นะครับเนาะ บ่าวหลองก็บ่ได้เอาไอ้ตารางมานะครับ เพราะว่าไอ้อยู่ห้องนะครับพี่น้อง บ่าวหลองก็ลืมอยู่ห้องเนาะ บ่าวหลองมาทำงานนะครับ มื้อเช้านี้ลืมเอามานะครับ ก็ขอโทษขออภัยหลายนะครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็งานหลายนะครับพี่น้อง เฮ็ดงานควบคู่ไปนำนะครับผม ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับผมเนาะ ครับผม ก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางมื้อนี้ต่อเลยนะครับเนาะ สำหรับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นตัวฟันบ่าวหลองสิให้นะครับ มื้อนี้บ่าวหลองให้เด่น 4 นะครับ กับเด่น 3 เนาะ ฟัน 3 นะครับ มื้อนี้บ่าวหลองมัก 3 นะครับผมเนาะ สูตร 2 เม็ดมัดรวม3นอยนะครับผมเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องเนาะ มักกะแคปหน้าจอไปรับชมนะครับ พิจารณาเนาะ ส่วนเด่นนะครับ เด่น 3 เนาะ 31 นะครับ 32 35 นะครับ 36 แล้วก็ 39 นะครับผมเนาะ ส่วนเด่น 4 นะครับผม 41 43 45 นะครับ แล้วก็ 46 แล้วก็ 49 นะครับผมเนาะ ส่วนจับคู่ 3 ตัวนะครับ ตัวเด่นเนาะ ตัวเด่น 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 349 นะครับผม แล้วก็ 935 แล้วก็ 343 นะครับผมเนาะ นะครับ กะมักตัวใดก็ลองแคปหน้าจอไปพิจารณาเด้อครับพี่น้อง ส่วนตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่บ่าวหลองชอบนะครับ ในแนวทางมื้อนี้นะครับ ตัวเด่นก็จะมี ก็จะมี 32 เนาะ 32 แล้วก็ 39 ส่วนตัวเด่น 4 นี่ก็ 43 นะครับ 43 แล้วก็ 45 นะครับ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวนะครับ ตัวเด่น 3 ตัวเนาะนี่เลยครับ 935 นะครับผม นะครับผมก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดมักก็แคปหน้าจอไว้นะครับผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยนะครับสูตร 2 เม็ดมัดรวม 3 นอยนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ บ่ลองก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะครับขอให้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่ลองหน่อยเด้อครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ